คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว วันนี้ไม่มีเรื่องจากเมล
มีค่ะ
เอามีเหรอ
หนูเตรียมมาเหมือนกัน
สุดยอดนี่คุณนี่นะเห็นบอกว่าตอนแรกจะมีข่าวมาพูดการเพื่อเผื่อหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบแต่เชื่อว่าหลายๆท่านทราบแล้วแน่นอนว่าข่าวที่เอามาคุยกันมันก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเรื่องผีเรื่องสางนี่แหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาเรื่องไหนก่อนลูก
ขอเรื่องถ้าเป็นธรรมเนียมเราก็เรื่องจากเมลก่อนดีกว่าค่ะ
ได้สิได้สิเอาเรื่องจากเมลมาก่อนจัดมา
<laughs> ได้ค่ะ เรื่องจากเมลวันนี้นะคะมาจากคุณหมิวค่ะ
อืม อืม
ชื่อเรื่องว่าเคยเห็นนกกระยางบินได้ไหม
นี่เรื่องผีนะ
เรื่องผีค่ะ
เคยเห็นนกกระยางบินได้ไหม
ค่ะ
อ่ะเป็นยังไง
ค่ะเรื่องนี้นะคะคุณหมิวเล่าว่าเออเกิดเมื่อประมาณช่วงเดือนเมษาของปีที่แล้วปีหกห้าค่ะ
อืม
วันนั้นนะคะคุณหมิวกับเพื่อนเนี่ยก็นัดกันว่าจะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่หนึ่งในจังหวัดโคราช
อืม ครับ
ซึ่งเอ่อในอุทยานเนี่ยก็มีน้ำตก แต่แต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ
อืม
ซึ่งคุณหมิวก็บอกว่าประวัติน้ำตกแห่งเนี้ยคุณหมิวก็ได้ยินคร่าวๆมาว่าเคยมีช้างอยู่โขงหนึ่งอะค่ะ
อืม
เหมือนเดินเดินในป่าแล้วก็ตกเหวลงไป
อ่าโอเค
อ่าใช่ค่ะ
อืมอืม
ทีนี้ <coughs> ก่อนที่จะเดินไปถึงตัวน้ำตกอะค่ะก็ต้องมีการเดินเท้าเข้าไปสักระยะหนึ่ง
อืม
คุณหมิวกับเพื่อนก็เดินกันไปปกติแล้วก็บรรยากาศก็ดีอากาศก็ดีทุกอย่างดูปกติไปหมดเลย
ครับ
จนกระทั่งใกล้ๆจะถึงจุดที่เป็นน้ำตกและ
อืม
เออคุณหมิวอะค่ะได้ยินเสียงนกร้องร้องแบบ กังวานนะคะพี่แจ็คแบบแหลมแหลมดังๆดังมากเลย
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยด้วยตัวของคุณหมิวเองอะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะปากไวแบบพิเรนนิดนึง
อืม
เขาก็เลยพอได้ยินเสียงนกตัวนั้นใช่ไหมคะเขาก็แบบ เลียนแบบเสียงของของนกอะค่ะ
อืม
สมมติว่านกร้องแบบฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยคุณหมิวก็แบบฮ่าฮ่าตามไปด้วย
อืม อ่าอ่าอ่า
ทีนี้เพื่อนของคุณหมิวเขาก็บอกว่า เฮ้ย ก่อนที่จะมาเนี่ยแม่บอกว่าถ้าไปเดินป่าหรือได้ยินเสียงอะไรอ่ะอย่าไปทักอย่าไปท้าทายอย่าไปเล่นพิเรนอะไรนะ
อืม อืม
อืมอย่าแบบก็เตือนคุณหมิวอะนะคะว่าอย่าทำอะไรเงี้ย
อืม
ตัวคุณหมิวเขาก็คิดว่าเออมันไม่มีอะไรหรอกก็แค่นก ไม่ได้ยินเสียงลอยมาตามลมอะไรสักหน่อย
อืม
ทั้งคู่ก็ ไม่ได้พูดอะไรกันต่อก็เลยเดินจนไปถึงจุดที่เป็นน้ำตก ก็ปกติของวัยรุ่นอะนะคะพอถึงน้ำตกก็เล่นน้ำกันนิดนึงถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมง
อืม ครับ
ก็เห็นว่ามันใกล้แบบจะเย็นแล้ว กว่าจะเดินออกไปก็อาจจะแบบเริ่มมืดแล้วก็เลยชวนกันออกมา
อืม
ทีนี้พอ เดินออกมาปุ๊บจะถึงจุดที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะ
ครับ
ก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนแล้วก็เดินไปที่รถระหว่างจะเดินไปที่รถเนี่ยคุณหมิวอะเขา
อืม
เห็นเออแถวนั้นแถวแถวนั้นมันมีเหมือนต้นยางอะค่ะพี่แจ็คเออลูกยางที่มันจะกลมๆแล้วเหมือนจะมีปีกอะ
อ่า อ่า
เวลามันตกมาจากต้นไม้มันจะหมุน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 
หมุนหมุน ลูกแบดลูกแบด
อ่าใช่
อ่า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 
อ่ะ คุณหมิวเขาเห็นอันนั้นมันตกอยู่เขาก็เลยแบบว่าขอไปเก็บสักหน่อยเก็บมาประมาณสี่ห้าอัน
อ่า อ่า
ก็ไม่ได้คิดอะไรกะจะเอาไปเล่นนี่แหละ
ครับ
ทีนี้พอถึงรถปุ๊บก็ขึ้นรถกันก็ต้อง เออระหว่างทางอะค่ะ
อืม
จากจุดน้ำตกเอ้ยจุดจอดรถอะค่ะไปหน้าอุทยานที่เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่เขากั้นมันก็ไกลใช่ไหมคะ
ครับ
คุณหมิวเขาก็ปวดท้องแบบปวดท้องเบาเขาก็บอกเพื่อนว่าเนี่ยถ้าเจอห้องน้ำอะแวะให้ก่อนนะ
อืม
เพื่อนเขาก็ขับไปก็เจอห้องน้ำก็เลยจอดกันทีนี้ห้องน้ำในอุทยานมันก็ก็รู้กันนะคะเออว่ามันก็ไม่ได้สะอาดมากแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้เปิดไฟตลอดเวลาคุณเหมียวเขาก็เข้าไปด้วยความที่ห้องน้ำมันมืดแล้วก็ไม่ได้สะอาดมากเขาก็เปิดทีละห้องอะค่ะ
อ่า
เพื่อที่จะดูว่าห้องไหนที่แบบพอจะ ปลดทุกข์ได้
อ่า
เปิดประตูห้องแรกก็เอ้ยไม่ได้ว่ะ
อืม
ห้องสองก็ไม่ได้อีกทีนี้พอเปิดประตูห้องที่สามอะค่ะ
อืม
คุณเหมียวบอกว่าเขาช็อกแบบ ฉี่แทบแตกอะ
อ่า
เพราะว่าเป็นผู้หญิงตัวเปียกนั่งก้มหน้าอยู่
อ่า
นั่งยองๆอยู่บนชักโครก
อ่า
คุณหมิวบอกว่าเขาอึ้งแบบยืนค้างอยู่อย่างนั้นเลยอะทำอะไรไม่ถูกเลยจนได้สติก็ตอนที่ผู้หญิงคนนั้นอะเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็ยิ้มให้แล้วก็ชี้หน้าแล้วก็บอก
หัวเราะ
หัวเราะแล้วก็ชี้หน้า
อ่า อ่า
คุณหมิวบอกว่าเขาวิ่งออกมาวิ่งไม่รู้วิ่งล้มลุกคลุกคลานยังไงพอมาถึงรถก็เปิดขึ้นไปบนรถแล้วก็บอกเพื่อนว่า ออกไปตรงนี้ให้เร็วที่สุดเลยนะออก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 เพื่อนเขาก็งงก็ขับค่อยๆขับออกไประหว่างนั้นคุณหมิวเขาก็ยังหันหลังกลับไปมองที่ห้องน้ำอยู่นะคะ
อืม อืม
แล้วเพื่อนก็ถามเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
อืม
คุณหมิวเขาก็ยังไม่เล่าอะไรจนกระทั่งมาถึงจุดที่เป็นหน้าอุทยานจริงๆที่มีเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ครับ
เขาก็จอดจอดเพื่อที่จะให้คุณหมิวไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นก่อนคุณหมิวเขาก็วิ่งไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะว่าเหมือนกับว่าตัวเองก็เหมือนจะฉี่แตกจริงๆ
อืม
เปลี่ยนอะไรเสร็จปุ๊บออกมาก็เจอเพื่อนยืนคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่พอดี
อืม
คุณหมิวเขาก็เลยเดินเข้าไปแล้วเขาก็ถามว่าที่เนี่ยมันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าหนูอ่ะเจออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มานะ
อืม
เจ้าหน้าที่เขาก็ขำเขาก็บอกโอ้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
อืม
มันอาจจะเป็นข่าวลือก็ได้ที่แห่งเนี้ยมันก็เคยมีคนอ่ะ เออโดดน้ำตกลงมาเพื่อฆ่าตัวตายแต่อาจจะเป็นข่าวลือก็ได้นะเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ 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 อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า บางกลุ่มอ่ะที่มาก็เคยเจอแบบนี้
อืม
เช่นเขาก็ยกตัวอย่างนะคะเช่นมีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชาย
อืม
ก็มาเที่ยวน้ำตกเหมือนพวกหนูนั่นแหละปกติ
อืม
แต่ก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปคุยคุยนู่นคุยนี่ไม่มีอะไรปกติ จนกระทั่งผู้หญิงคนนี้พูดคำว่า เคยเห็นนกกระยางบินได้ไหมคะ
อืม
พอพูดเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนี้ก็ขำแล้วก็กระโดดลงจากน้ำตกต่อหน้าต่อตาเลย
อุ้ย อุ้ย
ไอเด็ก วัยรุ่นผู้ชายกลุ่มนั้นก็ช็อกกับสิ่งที่เห็น
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ ทำอะไรไม่ถูกก็วิ่งหนีกันออกมา
อ๋อ
พอเจ้าหน้าที่พูดอย่างเงี้ยนะคะคุณหมิวเขาก็คิดในใจว่า แล้วทำไมต้องมาให้เขาเห็นแค่คนเดียว
อืม
หรือว่าเพราะเขา ไปเลียนแบบเสียงนกอันนั้นหรือเปล่า
อืมอืม
ทำให้เขากับผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนคอนเนคกันนะคะสื่อสารกันได้หรือเปล่า
อืม ครับ
หรือว่าเป็นเพราะลูกยางที่เขาเก็บมาหรือเปล่า
อืม
คุณหมิงเขาบอกก็คิดอะไรไม่ออกเลยตอนนั้น ก็เลย แยกย้ายกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ขึ้นรถกลับแล้วระหว่างทางนั้นลูกยางที่เขาเก็บมาเขาก็โยนทิ้งไปแล้วก็พูดในใจว่าแบบไม่ต้องตามมานะแค่นี้พอ
อืม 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 อืม
ใช่เรื่องก็มีแค่นี้ค่ะ
มันเป็นคำพูดเหมือนแบบ เหมือนเหมือนพูดให้งงแล้วก็พองงเสร็จปุ๊บก็โดด
ใช่
โดดโชว์
โดดโชว์เลยค่ะ
อ๋อคือมันไม่มีมันนกกระยางมันบินได้
นกกระยางบินได้
บินได้สิแต่มันเหมือนแบบมีคนพูดให้งงไง
นกกระยางบินได้ พูดให้งงใช่
อ่ะเคยเห็นนกกระยางบินได้ไหมคะ
แล้วก็โดดลงมาเลย
แล้วคนฟังปุ๊บก็งงอะไรวะก็โดดให้เห็นเลยว่าเนี่ยคือหลอก
ใช่ค่ะ
อ่านะฮะเหมือนแบบคนถามว่าเคยเห็นปลาอะไรมีสองหัวแล้วบอกว่าอ๋อปลาช่อนกับปลาดุกผูกติดกันงงไงงงเสร็จปุ๊บอ่ะงง โดดเลย
งงหนูอ่ะหนูอ่ะงง หนูอ่ะงง
เอออ๋อนี่คือ ชื่อเรื่องเคยเห็นนกกระยางบินได้ไหม
เคย บินได้ไหม ใช่ค่ะ
อ่านะนกกระยางนี่จะขายาวๆไงขายาวๆเดินแบบตามท้องนา
ที่จะชอบบินโชว์เพื่อกินปลาใช่ไหมคะ
เออเดินตามท้องนาใช่ไหมขายาวๆอ่ะแล้วมันก็ฉกกินปลากินอะไรพวกเนี้ยอ่านกกระยาง
อ่า ใช่ค่ะ
นะฮะอันนั้นคือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com นะฮะอย่างที่บอกเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกก็นี่แหละส่งมาเป็นเรื่องราวแบบนี้
ขอนิดนึง
อะไรเนี่ย
ฝากเรื่องจากเมล
อันนี้ คุณมีอะไร คุณไม่รอให้ผมส่งเลยคุณคุณใส่เลยเหรอ
<laughs> อ๋ออ๋อโอเคหนูเอาใหม่
นี่ผมกะจะส่งให้คุณว่าเฮ้ยมีอะไรอยากจะอ้อนๆอยากจะอ้อนแฟนๆหน่อยไหม
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวผิดคิวค่ะขอโทษค่ะ
เนี่ยเอาเอางานให้เสร็จก่อนเดี๋ยวพี่ให้น้องเนยนะอ้อนแฟนๆเต็มที่เลยนี่เขามีเขามีภารกิจที่ที่จะต้องทำให้ได้พอทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมี เขาจะเป็นรางวัลของเขา อ่านะมันเหมือนเด็กอ่ะมันมันมุ่งตอนนี้มุ่งมุ่งเลยอ่าเอาเอาเรื่องข่าวก่อน
อ่าโอเคค่ะ
เรื่องข่าว เมื่อกี้ที่เราเกริ่นกันไว้ลูก
ใช่ค่ะข่าวทุกคนเลยว่าทุกคนน่าจะได้ยินกันมาแบบคร่าวๆแล้วค่ะ
อืม อืม
เป็นเรื่องของคุณลุงชัยยาค่ะอดีตดีเจที่
อืม
เอ่อเสียชีวิตในห้องเช่าอะค่ะ
อืม ที่เป็นข่าวดังที่เป็นข่าวดัง
จังหวัดระยองอะค่ะใช่
อืมอืมอืม
ก็อืม เมื่อเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วค่ะที่ที่มีข่าวกันนะคะที่จังหวัดระยองที่ได้รับแจ้งเหตุมาว่า
อืม อืม
มีผู้เสียชีวิตที่ห้องนี้ห้องนี้นะคะก็คือพอไปถึงห้องอ่ะทุกคนก็ น่าจะได้เห็นแบบตามผนังที่คุณลุงเขาเขียนไว้หรือเป็นกระดาษที่เขาเก็บไว้อะค่ะ
อืม อืม
ที่แบบเขียนประมาณว่าผีเต็มห้องเลย
อืมอืม
ไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้องต้องเจอทุกวันทุกคืนอะไรเงี้ยอโหสิกรรมให้กันเถอะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งพอเนยไปไปแบบอ่านมาจากหลายๆสำนักข่าวหรือไปฟังมาเขาบอกว่าห้องเนี้ย
อืม
มีเสียชีวิตมาแล้ว สอง
อืม
คุณลุงอ่ะคนที่สาม
อืม
แต่ก็มีอีกหนึ่งศพที่เสียชีวิตข้างๆห้องนี้เหมือนกัน
อืมเป็นห้องข้างกัน
ใช่ค่ะแต่แต่บางบางสำนักข่าวก็บอกว่าไม่ใช่ในห้องก็เป็นทางเดินที่ก่อนจะไปถึงอะไรประมาณนี้แต่ในห้องเนี้ยแน่นอนเลยคือสาม
อืม อืม ครับ
สามศพ
อ่า
คุณลุงชัยยาเป็นศพที่สามอะนะคะ
อืม
ทีนี้เหมือนเรื่องอันเนี้ยโอเคก็ผ่านไปแล้วจนพอไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่
อืม
เออพี่ริวจิตจิตสัมผัสอะค่ะ
อืมอืม
เขาก็เหมือนมาพูดคุยกับเออเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ อยู่ๆพี่ริวก็ถามว่าในเจ้าหน้าที่อะมีคนชื่อช้างไหม
อืม
ปรากฏว่าไล่ไปไล่มาไล่ไปแล้วมามี มีคนชื่อช้าง
อืม อืม
ซึ่ง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณลือเขาบอกว่าเออคุณลุงชัยยาที่เสียค่ะเขารอคนเนี้ย
อืม
มา
อืม
หาเขา
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่แบบเหลือเชื่อเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ เออเจ้าหน้าที่ก็ไปค้นเอกสารนู่นนี่นั่นในห้องของคุณลุงชัยยาใช่ไหมคะก็ไปเจอเบอร์หนึ่งชื่อว่าก๊อต
ครับ
ซึ่งคุยไปคุยมาคุณก๊อตเนี่ยเป็นลูกของคุณลุงชัยยา
อืม
ก็เลยต่อสายไปหาคุณก๊อตว่าเออคุณลุงชัยยาเขามีโรคอะไรหรือเปล่าทำไมเขาถึงมาอยู่ตรงนี้ ทำไมเขาถึงเขียนระบายอะไรขนาดนี้
อืม
คุณก๊อตเขาก็พูดอะไรไม่ได้เขาก็เลยให้เออสายเนี่ยแบบคุยกับคุณแม่เขาแทนนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าคุณแม่เขาบอกว่าคุณลุงอ่ะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับที่บ้านเลยไม่ได้ทะเลาะอะไรกับครอบครัวเลยแต่ว่า
อืม
คุณลุงอ่ะเขาเหมือนเขา มีโรคเยอะอะค่ะแล้วเขาขอแยกมาอยู่คนเดียวเพราะเขาคิดว่าตัวเขาอะทำให้ครอบครัวลำเออลำบากคือเขาไม่อยากเป็นภาระใครอะค่ะพี่แจ๊คทีนี้
อืม อืม ครับ
เขาก็แยกออกมาอยู่คนเดียวแล้วก็ด้วยความที่แก่แล้วอะนะคะ
อืม
ก็เลย เอออาจจะมีโรคอะไรที่ทำให้เขาเสียชีวิตไปประมาณนั้น
ครับ
ซึ่งย้อนกลับมาที่พี่ริวจิตสัมผัสอีก พี่ริวจิตสัมผัสเขาก็ได้พูดประมาณว่าเออ เนี่ยตอนเนี้ยคุณลุงอ่ะเขาไปดีแล้วนะเพราะว่าเขาได้เจอกับทุกคนที่เขาอยากเจอแล้ว
อืม
เหมือนเขาได้คลายปมที่เขามีอยู่หมดแล้วแล้วกับทุกคนแล้ว
อืม อืม
ใช่ค่ะว่าก็ก็ประมาณนี้พี่แจ็ค
อ่าคือข่าวนี้ต้องบอกว่าอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเอ้ยหลายท่านทราบแล้ว
ใช่
เผื่อหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบณตอนแรกที่เห็นข่าวเนี่ยต้องบอกว่า ก็ตอนแรกที่เห็นโดยที่ยังไม่ได้ทราบข้อมูลอะไรเลยนะก็คิดว่าอ๋อก็คงจะเป็นข่าวคนเสียชีวิต นะครับที่เราเคยเห็นข่าวกันแบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ทั่วไป
แต่พอลงดีเทลรายละเอียดณวันแรกที่เห็นข่าวบอกโหน่าตกใจมาก
ใช่ค่ะ
เพราะผู้ตายนะมีการเขียน เป็น
ระบายอ่ะ
เออบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ตอนแรกเจ้าหน้าที่เขาก็เห็นแค่บนกำแพงเหมือนเขียนถึงใครสักคนหนึ่งหรืออาจจะเขียนถึงตัวเองแต่พอเปิดออกมาทั้งหมดเนี่ยมีเสื้อบังอยู่นะครับกลายเป็นว่า
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เขาเขียนน่ะเขาน่าจะเขียนถึงอะไรบางอย่างที่อยู่ในห้องห้องนี้
ใช่ค่ะ
เออนะครับซึ่งเป็นข้อความที่อ่านแล้วแบบ โหน่ากลัวแล้วที่สำคัญคืออย่างที่น้องเนยบอกมันมีหลายแหล่งข่าวมากบอกว่าเฮ้ยห้องเนี้ยสรุปแล้วมีคนตายสามมีคนตายสี่
อืม
อ่านะครับบางคนก็บอกเฮ้ยมีสี่นะแต่บางคนบอกมีสามแต่มีข้างห้องอีกหนึ่งแล้วก็มีเอ่อแถวๆนั้นอีกก็เอามามานับรวมกันแต่ทั้งหมดก็คือประมาณสี่คน
ใช่ค่ะ ประมาณสี่ค่ะพี่
ที่อยู่ในละแวกใกล้กัน
ใช่ค่ะ
อ่านะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องแบบ เรื่องแปลก
แปลกมาก
ที่มันเกิดขึ้น จากห้องเช่าห้องนี้
ใช่
ทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ว่าหลังจากที่ข่าวนี้ออกไปอ่ะ ยังไงต่ออ่ะ ห้องเช่ายังไงต่ออ่ะเขาจะดำเนินกิจการยังไงต่อเขาต้องใช้
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ทำยังไง ถ้าสมมุติว่าที่นั่นมีมีผีอยู่ตามที่ผู้ตายเขาเขียนไว้เขากล่าวอ้างเอาไว้ จะทำยังไงอ่ะ
อืม
เออ แล้วถ้าทำแล้ว ไม่ไปล่ะ
ใช่
จะอยู่กันยังไงแล้วคนที่อยู่ที่นั่นน่ะจะอยู่กันยังไง
คนละแวกนั้นด้วย
ใช่ มันต้องกลายเป็นเรื่องที่แบบ จิตตกเหมือนกันนะชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
เขาจะทำยังไง
ค่ะ
เออนะครับเขาจะ สมมุติว่าเจ้าของเจ้าของหอเจ้าของที่พักอ่ะ เขาจะมีมาตรการยังไงต่อเพื่อให้ธุรกิจของตัวเองเนี่ยอยู่ได้เชื่อนะครับพอข่าวออกอย่างเงี้ย เชื่อมันต้องมีคนแบบไม่ไหวว่ะออกออก
พูดต่อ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 กัน
เอ อมันจะยังไงอ่ะคนข้างห้องอยู่ยังไงเจ้าของอยู่ยังไง นะครับหรือว่า จะต้องหาใครสักคนหนึ่ง ที่เขารับจ้างทางด้านเนี้ยไปนอน พิสูจน์เลยว่า
พิสูจน์ไปเลย
นอนได้ไม่มีอะไรเขาจะได้ดำเนินกิจการต่อได้
ค่ะ ค่ะ
เออนะครับแต่ก็ต้องคิดหนักเพราะว่าเหตุมันเพิ่งมันเพิ่งเกิด
ใช่ค่ะ
เออกี่วันนะกว่าจะเจอศพอ่ะ
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็เหมือนมีอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันนะคะพี่แจ็คเนยก็ไปอ่านมาเขาบอกว่า
อืม อืม อืม
หรือที่จริงแล้วไม่ได้เป็นที่ตัวห้องห้องเนี้ยอาจจะไม่มีอะไรเลยก็ได้
อืม เออ
อาจจะเป็นแค่ เหมือนถึงคราวของคนคนนั้นแล้วมันบังเอิญเกิดในห้องเดียวกันหรือเปล่าและสิ่งที่ลุงคุณลุงชัยยาเขียนระบายก็อาจจะเป็นตอนนั้นคือสภาพจิตใจเขาหรือเปล่าคืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับห้องเลยก็ได้
อืม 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 อืม
อันนี้เป็นก็เป็นอีกกระแสหนึ่งที่แบบพูดมานะคะ
อืมอืม
ใช่
เขาบอกเสียไปสามวัน
อืม
อืมเสียไปสามวันเพราะจำได้ว่าตอนที่อยู่ รายการพี่หนุ่มอ่ะ พี่มูลนิธิเจ้าหน้าที่อ่ะเขาบอกว่าโอ้โหตอนเข้าไปนี่แบบ
กลิ่นใช่ไหมคะ
อืมอืมใช่ใช่แล้วพัดลมก็เปิดอยู่ตลอดเวลา มันก็จะคลุ้งทั่วห้องอะไรอย่างเงี้ย
แล้วห้องห้องที่เนยดูภาพห้องไม่มีหน้าต่างด้วยมั้งถ้าไม่ไม่ไม่มั่นใจเหมือนแค่มีแค่บานเกล็ด
อืม คือ ที่แบบ ระบบระบายอากาศอากาศมันไม่ถ่ายเทอ่ะ
ค่ะ
เอออะไรประมาณนั้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นข่าว ที่ น่าจะใกล้เคียงกับ เรื่องลี้ลับ มากที่สุดจริงๆแล้วข่าวอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีมีบ่อยๆนะคุณผู้ชมผู้ฟังครับแต่เรื่องนี้มันดังเพราะ มันไม่ใช่เคสแรกของห้องห้องนี้ไง
ใช่ค่ะ
มันมีหลายเคสที่มันเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นข่าวกลายเป็นกระแสที่ที่เกิดขึ้น คนอย่างเราที่อ่านที่ดูก็น่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวเลยแล้ว
เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้จะไปจบตรงไหน
แล้วเห็นพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนเปิดเข้าไปอ่ะคุณลุงเหมือนถ้าอันนี้แบบท่าทางของคุณลุงอ่ะเหมือนพยายามจะคลานออกมาจากห้องแต่ว่าแบบ
อ๋อ เหมือนกระเสือกกระสน
ใช่ใช่กระเสือกกระสนคลานออกมาจากห้องด้วย
อ่า อ่า อืม
น่ากลัวน่ากลัว
เออไม่รู้ว่าแกหนีอะไรหรือแกป่วยอะไรหรือแกเป็นอะไรไง
ใช่ค่ะ
เออนะครับอ่ะนั่นคือ
น่ากลัวมาก
เรื่องราวของของข่าวที่เอามาฝากกันก็แล้วกันโดยน้องเนยเดอะโกส หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว